อาจารย์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์เคยอยู่กับทั้งคุณทักษิณเคยอยู่ทั้งคุณประยุทธ์อยู่ในรัฐบาลในสองรูปแบบตกผลึกมีความคิดพอแล้วก็สามารถมองเห็นว่าวิสัยทัศน์หลังจากโรคระบาดเนี้ยประเทศไทยควรจะไปทางไหนในช่วงวิกฤตปีสองปีต่อไปนี้ผมคิดว่าเราต้องการได้คนมีประสบการณ์ที่เข้าใจโลกติดต่อกับโลกได้มีทีมงานเข้าใจโลกทำงานได้แล้วมีคนรุ่นใหม่ back up มันไม่ใช่คนคนเดียวแต่นายกรัฐมนตรีต้องมีประสบการณ์สามารถตัดสินใจได้ผมก็เป็นมิตรกับทั้งสองฝ่ายนะเป็นมิตรหมายความว่าเรารู้จักคนรู้จักนักการเมืองในทั้งสองฝ่ายแต่ผมมีความรู้สึกว่าคู่ขัดแย้งเนี่ยไม่สามารถเสนอแนวชุดความคิดใหม่ สเปคผมว่าต้องมีความผสมผสานแน่นอนต้องมีประสบการณ์ ผมไม่ได้หมายความว่าคนรุ่นใหม่คนอายุ สี่สิบห้าสิบ เป็นไม่ได้นะ ผมสนับสนุนเขาเสมอวันนี้ผมก็หกสิบเอ็ดละผมก็อยากเห็นคนรุ่นใหม่ขึ้นมาแต่แต่สำหรับประเทศในการในช่วงนี้ ในช่วงวิกฤตปีสองปีต่อไปนี้ผมคิดว่าเราต้องการได้หนึ่งคนมีประสบการณ์ ที่เข้าใจโลกติดต่อกับโลกได้และมีทีมงานที่ เข้าใจโลกทำงานได้แล้วมีคนรุ่นใหม่ back up มันไม่ใช่คนคนเดียว แต่นายกรัฐมนตรีต้องมีประสบการณ์ นะครับเพื่อที่จะสามารถตัดสินใจได้ดูจากหลายประเทศสิหลายประเทศเนี่ยเมื่อก่อนอ้าวเออคนรุ่นใหม่ในที่สุดเนี่ยกลับไปเลือกคนที่มีประสบการณ์เพราะรู้ว่าคนที่มีประสบการณ์จะช่วยได้แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องสร้างผู้นำรุ่นใหม่ขึ้นมานะผู้นำรุ่นใหม่ที่ตอนนี้อยู่ในวงการเมืองดีๆหลายคนจะเป็นลูกพรรคจะเป็นหัวหน้าพรรคก็ตาม ผมคิดว่าคนรุ่นนี้ ในที่สุดในหลังจากปีสองปีที่เราช่วยกันแก้ปัญหาแล้วเนี่ยคนรุ่นนี้ก็น่าจะมาทดแทน นายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นสเปคนายกรัฐมนตรีตอนนี้แต่แตกต่างกว่าที่ผ่านมาแล้วก็จะแตกต่างกับอีก สี่ห้า ปีข้างหน้า ก็ตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของของเราอยากให้มีทางเลือกอีกทางหนึ่ง นะฮะเพราะว่า คู่ขัดแย้งเนี่ยผมก็เป็นมิตรกับทั้งสองฝ่ายนะเป็นมิตรหมายความว่าเรารู้จักคนรู้จักนักการเมืองในทั้งสองฝ่ายก็มีการชักชวนกันแต่ผมมีความรู้สึกว่าคู่ขัดแย้งเนี่ยไม่สามารถเสนอ แนวชุดความคิดใหม่ผมมองไปที่สร้างอนาคตไทยเพราะเราสามารถระดมชุดความคิดใหม่ ภายใต้คนที่ทำงานมาแล้วตกผลึกอย่างอาจารย์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ยเคยอยู่กับทั้งคุณทักษิณเคยอยู่ทั้งคุณประยุทธ์อยู่ในรัฐบาลในสองรูปแบบ ตกผลึกมีความคิดพอแล้วก็สามารถมองเห็นว่าวิสัยทัศน์หลังจากโรคระบาดเนี่ย ประเทศไทยควรจะไปทางไหน ไอ้ชุดความคิดเนี่ยเป็นชุดความคิดที่ถ้าไปเสนอในในพรรคเดิมๆมันก็จะไปติดความขัดแย้งเดิม เราก็เลยมองว่าถ้าเกิดเป็นไปได้เราอยากเสนอชุดความคิดนี้เข้าไป แน่นอนเราอาจจะไม่ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแต่ชุดความคิดนี้ถ้าเกิดประชาชนยอมรับก็เป็นไปได้ว่าพรรคที่มาจัดเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหรือพรรคร่วมรัฐบาลจะเอาชุดความคิดนี้ไปใช้แต่ถ้าเกิดประชาชนให้ความไว้วางใจเราจริงเรามีเวลาจริงเราก็อาจจะมีตัวเลขสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพอที่จะผลักดันเรื่องพวกนี้ครับมันก็ทุกทุกคนวันนี้ก็มี bias ผมนั่งอยู่ตรงนี้ก็มี คือคนที่เป็นบุคคลสาธารณะที่ผ่านมาเนี่ย คนจะมีมีคนมองและยิ่งในสมัยที่เป็นโซเชียลมีเดียเยอะๆเนี่ยความเห็นมันก็จะหลากหลาย แต่ผมคิดว่าเราควรจะให้โอกาสไม่ใช่โอกาสอาจารย์สมคิดคนเดียวนะผมอยากให้นักการเมืองทุกคนมีโอกาสนะจะเป็นในเพื่อไทยนะฮะคุณแพทองธารหรือว่าในก้าวไกลคุณพิธาหรือในพลังประชารัฐ ไม่ว่าจะเป็นใครจะเป็นพลเอกประวิตรหรืออะไรทุกคนก็ต้องมีโอกาสที่จะแสดงความคิดเห็นคุณพีรพันธ์ก็ต้องมีโอกาสแสดงความคิดเห็นผมว่าอันนี้คือเสน่ห์ของประชาธิปไตยโดยที่เราดูจากเนื้อหาสาระ ผมหวังว่าอย่างนั้นผมเข้าใจอยู่บางทีเรามองหน้าคนในจอเราบอกไม่ชอบคนคนนี้เลยแต่ถ้าพอเขาพูดขึ้นมาแล้วเออ พูดเข้าท่าเหมือนกันนี่งั้นเราขอโอกาสเท่านั้นเองขอโอกาสที่ให้อาจารย์สมคิดได้สื่อสารขอโอกาสให้พวกเราได้สื่อสารเท่าๆกับคนอื่นแล้วเราเชื่อว่า ถ้าเกิดเรามีการถกเถียงกัน แล้วก็มีการรับฟังกันจริงๆสำคัญมากกว่าการที่จะเสนอเสนอความคิดเนี่ยนะครับคือการได้ฟังประชาชนเพราะตอนนี้ พอผมลงพื้นที่อย่างเงี้ยส่วนใหญ่ผมจะให้ประชาชนพูดเพราะผมอยากรู้ว่าเขาคิดอะไร ไปเสนอเนี่ยทุกคนบอกว่านักการเมืองก็เสนอได้หมดละ แต่ชุดความคิดของประชาชนพัฒนามาเป็นนโยบายนี่แหละที่จะทำให้เราแตกต่างกับคนอื่นผมคิดว่าถ้าเกิดเราสามารถก้าวลดความขัดแย้งตรงนี้ได้เราไม่เป็นคู่ขัดแย้ง แล้วทำให้ประชาชนช่วยกันนะฮะต้องช่วยกันไม่ใช่พรรคเราพรรคเราพรรคอื่นด้วยก้าวข้ามไอ้ความขัดแย้งตรงนี้ไป นะฮะเพื่อไปถึงจุดที่เมื่อหลังโรคระบาดปีหน้าเนี่ยเราต้องมาช่วยฟื้นฟูประเทศ แน่นอนเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่แต่เรื่องประชาธิปไตยเข้มแข็งก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะถ้าไม่มีประชาธิปไตยที่เข้มแข็งก็แก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ ตรงนี้ผมเชื่อว่าอาจารย์สมคิดและทีมงานผมเนี่ยพร้อมที่จะเสนอชุดความคิดที่เป็นเศรษฐกิจการเมือง นะฮะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา ในทั้งสองส่วนไปด้วยกัน แล้วประชาชนก็น่าจะ เข้าใจว่าเราพยายามทำอะไรถ้าเราแยกอิชชูเนี่ยแยกเรื่องเรื่องประเด็นต่างๆเนี่ยทุกคนก็โฆษณาขาย แยกประเด็นแต่จริงๆมันต้องประกอบกันเพื่อนำพาประเทศไปได้